1-1ป่ะไอ้ไก่ กูจะเปิด
จะเปิดหน้า
เลยดูมันวิ่งดูมันวิ่ง ดูมันวิ่งดิทุกคนครับก่อนที่เราจะไปเกรียนคนหรือว่าไปดูคลิปนะครับทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ครับผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมแล้วตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปนี่เลย Endless Oblivion นะครับ Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงรับกระทะแลนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ากระทะนี้จะไม่เอากลับมาขายนะครับเห็นเขาบอกว่ามันถือในล็อบบี้ได้เราจะ pre-order ไป 1,000 เพชรนะครับมาฮะ pre-order ไปเรียบร้อยครับผมเราจะใช้ทันทีไปครับผมมาครับแล้วก็วันนี้นะครับใครที่ login วันนี้นะครับจะได้รับท่าเต้นฟรีนะท่าเต้นเข้าชาร์จนะครับกดรับไปครับผม แล้วก็ Free Fire X Demon Slayer นะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มคาตานะไฟเนี่ยรีบมาสุ่มกันเลยครับผมก็โจมตีรุนแรง270โจมตีธรรมดา30นะครับสองข้างเนี่ยจะได้คาตานะไฟเหมือนกันนะฮะแต่ว่าแล้วแต่ใครอยากสุ่มข้างไหนอุ้ยได้ของอันนี้เลยถาวรนะฮะแล้วแต่ใครจะอยากสุ่มข้างไหนไงเผื่อใครยังไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามีคาตานะไฟทั้งสองข้างแน่นอนครับผมแล้วก็เปิด3โหมดให้เล่นนะครับนั่นก็จะเป็นโหมดออกอาวุธนะครับผมโหมดคนคลั่ง 4v4 แล้วก็โหมดกระชากแท็กนะครับกระชากแท็กนะครับผมออกอาวุธนะครับแล้วก็คนคลั่ง Rampage นะครับผมอย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปเกรียนคนไปอะไรกันเลยครับฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เราแอบรวมกัน4คนนี้แบบนั่งรวมกัน4คนพอมันโผล่มาคนหนึ่งเราก็
พอมันปาระเบิดสูตรมาปุ๊บก็แตกหมด
อืม
ตามมาตามมาตามมา
แม่งมันไม่สนุกระเบิดศูนย์อะ
โอเคโอเควิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามโอเคโอเค
แม่ง4คนเนี่ย
ดูดู
มันมาเหมือนกันมันมาเหมือนกันมันมาเหมือนกัน
เอ้ยสแน
ไหนวะ ดี
ปป่ะ
ดี
มาแล้วมาเร็วมาเร็ว
เห็นมาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวยัง มายังวะ
เออ
มันอยู่ไหนลองมันอ้อมนะลองมัน
เที่ยวมัน มาแล้ว
มารอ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 
อ้อม
วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่นี่ไอ้ตัวนี้
เอ้ยพี่มันอ้อมพี่มันอ้อม
โอ้พี่ ติดปืนเฉย อ๋อต่อย
ตัวนี้
ต่อยต่อยต่อย
ไม่โดน
ลงลง
กูต่อยคนไปโดน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
กูต่อยคนไม่โดนเลย มาดิมาดิมาดิเลยดูมันวิ่งดูมันวิ่ง ดูมันวิ่งดิ
อุ้ย เดี๋ยวนะ
ดูมันวิ่งดิ
ไอ้เหี้ย
เกลียดเกิน
ไม่นะ
มันก็เกลียดเกินโอ้ยไอ้เหี้ยดูมันวิ่งโคตรน่าสงสารเลยนะเว้ยยังไงมันก็ตายแม่ง
จริง
มันเป็นที่ยังวะ
หรือจะเอาระเบิดหรือจะเอาระเบิดไปด้วยหรือไม่เอา
ได้ได้ระเบิดก็ได้
ระ
เอาไปดีกว่า
เบิดกับไอวอลเล่นได้แค่หมัดระเบิดไอวอลดีกว่า เกลียดละ
ยังฟังเลย
คืออย่างชอบเลย
แล้วนะมันมาต่อยกับเราอ่ะอันนั้นจะหามาก
เออต้อง
มาต่อยกับเรา
เดี๋ยวซุ่มก่อน
เอ้ยมันไปจริงๆด้วยมันไปจริงด้วย
เฮ้ยมัน
เอ้ยมีคนอ้อม
เฮ้ย
ไอ้มีตัวมาซ้ายตัวนึงใครดูซ้ายเดี๋ยวดูขวาให้
มีคนอ้อมมีคนอ้อม มีคนอ้อมมีคนอ้ มีคนอ้อ
ไอ้
เอ้ยวิ่งกลับ
ม
มันวิ่งเข้าบ้าน
บ้านไปแล้วฝั่งเนี้ย
มันวิ่งเข้าบ้านใหญ่ด้วย
เดี๋ยวเราไปรวมกันที่เต็นท์ดีกว่าไปรวมกันที่เต็นท์
เพลงแม่งหัวเราะไอ้นี่วะ ดู
เอ้ยเดี๋ยวมีตัวดักเราหรือเปล่า
เฮ้ยมันอยู่3 คนเลย
เต็นท์มันวิ่งไปแล้วอ่ะมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปัแล้ว
ม นอยู่หน้าพี่3 คนเลยหน้าพี่3คนเลย
ไปเลย ว้าย ไอ้มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่หลังไอ้เนี่ยน่าเห็นปะ
ลุมแม่งเลย
เอ้ย
โดนหย่องหย่องอยู่
ลุมแม่งเลยลุมแม่งเลยลุมแม่งเลยเดี๋ยว
อี อย่าดิ
อย่าเพิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งเพื่อนระเบิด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  เออ
ไอ้เดียว
เอออันนี้
อุ้ยโดนอุ้ยหัวแตก
มีตัวครบไง ไอวอไอวอเหรอไอวอเหรอ ไอวอขังหน้าโอ้กูขังตัวเองอีก
เอ้า
ดูมันยืนยิง
โดนตรงไหนวะ
นี่เลยตัวแตกตัวแตก
ไว้ ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง
ไอ้หัวขาวไอ้เวน
ตัวแตกตัวแตกไอหัวขาวไอหัวขาว ไปยัง เฮ้ยมันย่อเออ
มันย่อหลบหรือเปล่า
เอ้ยเหลือตัวนี้เหลือตัวนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
ตายตายมา
ไอ้มันอัดตัวมันอัดตัวเพื่อน
มันจะ
ตายมาตายมา จันดึงได้เพื่อนดึงได้ดึงตัวดึง
มันอัดตัวมันอัดตัวต่อย
เอ้ยจะตายแล้วเอ้ยจะโดนแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเพื่อน
ดึงได้ดึง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ดึงดึง
นี่
น้องเพลงเงียบเลย
วิ่งเร็วเลย
สมาธิจัด
ไม่ต้องกลัวเลือดหมด
เออเออเจ็บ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 
อุ้ยมันจะตายแล้ว
โอ้ ของของทีม
เออ
มันอัดตัวแตก
เย้
อัดตัวยังไม่โคตรอัดตัวแรงแดงจบแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวเลย
โอ้แรงแดงแรงแดงโดนมาต่อยเกินไปหรือเปล่า
เอ้ยพี่ไปรวมกันตรงมุมบ้านนู้น
มันต้องมานี่มันต้องมานี่มันต้องมานี่ นี่นี่นี่
ระเบิดด้วย
โอ้ยอัดตัว โอ้กูโดนยิงตัวแตกเลย สู้เพื่อนสู้เพื่อนยี่เพลงควยโตอ่ะ
อุ้ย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  เอามันให้ได้
โอ้ภูมิใจมากมั้งก็ดูดูดู
มันมาเพิ่มอีกแล้ว
เย็ด
โดนอะไรกันเนี่ย
โอเค
โอ้ย
ข้างล่าง
เออถ้าแรงแดงแพ้หาเลยจริง
มันต้องแบบสุ่มทีมไปปั่นอย่างนี้มันถึงจะพูดมาก
เออ ที่ว่าสุ่มทีมปั่นมันก็นึกนะ ไม่มีคนมานี่ว่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเจอไอ้พวกเป็นใบนี่ก็ไม่ไหวนะ
อืม
อุ้ยโดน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 เป็น112 112
เอ็นมา
มา
ต่อยต่อยโดนมันหนึ่งโดนมันหนึ่ง
ต่อยหัวแตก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 
อ๋อ
ไอ้หัว
เออ
แตกหัวแตก
ชุบได้ปะวะชุบได้ปะวะ
ไอ้ผู้หญิงมาไอ้ผู้ชายมาไอ้
ได้อยู่ได้แต่มามาละเอามาละ
ไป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  ชุบคนชุบคน
หัวแตก
เฮ้ยมันชุบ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 
ตะมันล้มหมดแล้ว
มีนี่มีนี่ไอ้เจ้าแดงไอ้เจ้าแดง ต่อยแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระเบิดระเบิดมีระเบิดปะ
ไปไงวะเข้าไปลุมเลยสามตัวเรา มาดิคอปเปอร์อยู่ไหน
ต่อยต่อย
คอปเปอร์
กำลังไอ้ความเยอะอยู่
เออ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  โอ้สภาพ อยากปั่นคนเว้ย
มันไม่มีอะไรให้ปั่นแล้วอะมุกปั่นแบบเอ้ยไปจีบคนดีกว่าวะ
จีบไง
ไม่ไปหยอดไปหยอดแล้วให้เขาเขินอะเหมือนหยอดพี่พีอย่างเงี้ย
อืม
เอ้ยมันอยู่กลางว่ะมันอยู่กลางดู
จะหนาว
เฮ้ยมีตัวกดออกมีตัวกดออก
ไอ้
นั่นดิ
อุ้ยโดนยิง ยิงเหลี่ยมคิดว่ากูไม่ใช่ปืนเหรอก็มาดิ
โอ้แม่งโคตรเหลี่ยมเลย
อุ้ย
ไอ้โดนวะไอ้ปอนโดน
ตัวอะไรวะ
เงียบกริบเลยเพื่อนกู
โดนไปห้าแล้วมันเจ็บแล้ว
ไป
เฮ้ยห้าโดนอีกห้าโดน
ผมกลางแม่งเลยว่านี่
ที่โดนไป57งัดหัวงัดหัว
เฮ้ยลุงต่อยตัวไอ้บอลได้ไหมไอ้นี่อยู่ไอ้บอลเนี่ย มันปาระเบิดสูตรมันปาระเบิดสูตร
ได้ได้มีสองตัว
เดินไปกันเดินไป
เนี่ย อันนี้เอ้ยอันนี้ไอ้บอล ลุมอีนี่ตัวเดียวนี่ตัวเดียว
เออ
นี่ตัวเดียว
ชนะแล้วชนะแล้ว
นี่ตัวเดียว
แล้ว มาดิ
โอ้แดงๆจบเร็ว
เกิดคือ
ไอ้เหี้ย
โอ้แดงๆเจอบัตรครับโอ้ เอ้ฮาวะ
เออ
ไอ้มาคงอายอ่ะ
นั่งในรถเฉย
มาคงอายอ่ะ70 74ดาวว่ะ เจ็ดเย็ด คุณผู้ชมครับถ้าชอบคลิปเกรียนคนแบบนี้ผมขอคนละ1ไลค์นะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าโซนแล้วเราก็จะปากดีหาคนมา1-1นะครับแต่ที่จริงเราจะ3-1กับเขามาดูกันว่ามันจะหัวร้อนแค่ไหนนะครับ <laughs> ไม่เกรียนคนนอนไม่หลับใครชอบไปทำคลิปเกรียนอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์มานะครับ
หาพวกโหด แล้วก็ไปนี่ ไปท้ามัน1-1เอ้ย13
ได้ได้เดี๋ยวท้ายนี่อ่ะท้ายนี่
<laughs> ไหนท้าไหน
ไอ้นี่
เองพี่แบบกวนตีนมึงอะไอไก่ 13 ไหวเปล่า
เหี้ยมันวิ่ง หาตัวแบบโหดๆอ่ะ ตัวผู้หญิงนี่โหดปะ
1-1 เปล่า
1-1เปล่า
<laughs> 1-1เปล่า มาเอ้าเกิน
ไม่เอา คาบุกิดีกว่า
เองปากแซบใส่มันดิบอกไอไก่มา1-1เออ <laughs> เอ้บอกไอไก่1-1
งอก
หัวงอก
ขอนะ
เองบอก1-1ป่ะไอไก่ กูจะเปิด
มันจะเปิดหน้ามึง
กูจะเปิดอ่ะวะ กูได้ประเด็นแล้วไปไอเดี๋ยวได้ท่าไก่ด้วย
พี่อัดไว้ดิอัดไว้ดิอัดไว้ดิ
ได้ท่าไก่ด้วย
อัดไว้ด้วยอัดไว้ด้วย
เอาสิว นักเลงคีย์บอร์ดก็มา
นักเลงคีย์บอร์ดก็มา
1-1มาขอเน้นๆที่หัว ลมอัดตัวแม่ง
เออรู้อัดตัว
โอ้เหี้ยอะไรทั้ง
เปิดมาดิบอกว่า add แล้วออกเกมมาเดี๋ยวพี่สร้างแล้วพอมันอยู่อีกฝั่งพี่กดเชิญทั้งสองคนปุ๊บเองก็ล้มแม่งไง เปิดมาดิออกยังปากอย่างแซบ
หลอกมัน ปากยัง
ปากแกแบบ
ปากอย่างแซบมาดิเอาดิมันออกวะมันออกวะ มันไม่ออกโอ้แล้วมึงบีบอะไรนักหนาวะเฮ้ย มันออกมันออกมันออกน้องเพลงน้องเพลงมันออกน้องเพลงมันออกเดี๋ยวพอไอ้แก่เข้ามานะครับเราจะ เอาน้องเพลงเข้าไป น้องเพลงเข้าไป เปลี่ยนเป็นผู้เล่นปุ๊บ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> มึงโดนลุมเลย มึงโดนลุมแน่ สรุปผ่านไปเป็นปีครับไม่เข้าโอ้โหเสียบัตรฟรีเลยทุกคนกะจะเกรียนซะหน่อย โอ้ไม่มาเฉยกูเสียบัตรฟรี กูเสียบัตรฟรี โอ้อะไรของมันวะ
ท้อแทนว่ะเสียบัตรเปลี่ยนชื่อเปลืองเปลืองไอ้บัตรสร้างเปลืองเปลืองไปเลยอะ
โอ้เธอ ฮะ
ท้อเลย
ต่อเลยอะโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับโอ้เขาไม่เข้ามานะครับถ้าเขาเข้ามาเนี่ยฮาเลยแต่ว่าผมไปทำคลิปเกรียนดองไว้หลายคลิปเลยถ้าใครอยากดูให้ผมเกรียนสาวจีบสาวแบบจีบเอาแบบเอามาเล่นมาคุยกันนะครับก็กดไลค์กระทืบไลค์นะครับกดติดตามรอไว้เลยนะครับอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ